าติครับนะติ๋วทออยกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห ดูวะ ราเชนครับผมไม้เมื่อกี้ได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนให้กับทีมมหาธาตุครับผม โอ้โหห้าแต้มทุกคนไม้เลขไม้เดียว กดไปห้าแต้มเลยครับทางนั้นทีมของมหาธาตุครับ โอ้ถือว่าเสียแต้มเยอะมากนะทุกคนมีหกลูกในมือเก็บห้าแต้มอ่ะ โอ้โหเอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ครับทางนั้นทีมของมหาธาตุได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแกนเลือกระยะเล่นแล้วก็ยกขึ้นมาตึบแล้วราเชนลูกนี้ขึ้นมาคุมโซน ห่างพอสมควรนะครับ โซนนี่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเลยเรามาดูครับทีมของป่าข้าวครับดอสสระบุรีครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้จบมา ตึบลูกนี้ขึ้นคุมโซนมาแต่ต่ำไปครับผมลูกนี้ เปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูนะครับ ลูกที่อยู่ใต้แก่นเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะฮะ มีแต่ลูกที่สามารถที่จะช่วยได้อะไรได้นะครับผมนะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับ ลูกนี้จบมาตึบโอ้โหกาจะแท็กนะผมแต่ไม่โดนนะผมลูกนี้ เข้าวงมาครับ จบมาตึบนี่ครับแท็กช่วยครับผมน่าจะได้สองหรือเปล่าครับผมใบแรกนี่หลุดไปใบที่สองแท็กโดนแล้วขึ้นมาปิดแก่นได้น่าจะเก็บสองแต้มในสนามไปครับลูกนี้ โอ้โหใบแรกนี่ แรงไปครับแล้วไม่โดนลายไม่ตรงนะใบที่สองแท็กได้ดีครับแล้วพลิกขึ้นมา กินแก่นอยู่ด้วย เอาครับเรามาดูผมทั้งนั้นมหาธาตุลูกนี้จะเล่นยังไง เข้าวงมา นาติ๋วจออลูกนี้ตีโดนแล้วติดอีกแล้วทุกคนโอ้โห นี่ฮะประสบการณ์นี้นะ ตึ้งโดนอีกแล้วฮะ ติดด้วยติดไกลไปหน่อย ตึบโอ้โหลูกนี้ทางด้านป่าเขาครับฮาฟขึ้นมาเปลี่ยนแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมนัดพิษณุโลกเป็นมือตีของทางด้านทีมป่าเขานะครับ ราเชนลูกนี้จะทำยังไงครับบอกว่า พี่ติ๋วอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวผมขอขึ้นคุมโซนก่อน ลูกนี้ จบขึ้นมา ตึบราเชนลูกนี้ drop ขึ้นมาแล้วเหมือนจะได้วัดครับผมทุกคน ได้วัดเลยนะ เอาครับจะยังไงครับโอ้โหเราจะตีเลยครับยังไม่เปลี่ยนนะ ในเมื่อยังไม่เปลี่ยนครับส่งมือตีไปตีแล้วครับทางบ้านมหาธาตุนับติ๋วต่อโอ้โหเลยไปครับผมใบนี้ เอายังไงฮะ โอ้โหในสนามเสียอยู่หนึ่งแต้มครับลูกในมือเหลืออีกสองใบ จะเล่นยังไงครับเหลืออีกสองใบเท่ากัน อือหือ กำลังดูว่าตีแล้วเนี่ย ได้เปรียบหรือเปล่านะฮะ ตีโดนแล้วติดเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะ เอาครับเรามาดูลูกนี้ ทางด้านมหาธาตุครับนะติ๋วทออยกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห ดูวะ แต่ละลูกละลูกที่ตีโดนนี่ตะกูแบ็คม้วนเป็นลูกข่างเลยฮะ บัก โคตรแม่น เอาครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วขึ้นมาเป็นยังไงฮะ จบมาตึบ โอ้โหแล้วรู้สึกว่าจะเก็บ แล้วลูกนั้นขึ้นมายังไงครับเนี่ย ขึ้นมาแท็ก ขึ้นมาแท็กลูกที่ตีติดไปไปเมื่อกี้เนี่ยครับทางด้านทีมของป่าเข้า ราเชนนี่ตีรับสองเลยหรือเปล่าครับผม ตีโดนรับสองตีติดรับสามครับผมใบนี้ราเชน เข้าวงมา ลูกนี้ ราเชนจุก มาแล้วตีโดนด้วยโอ้โหกี่แต้มครับเนี่ย โอ้โหกี่แต้มครับผม ว้าวมองไม่ทันครับ slow motion ไม่ทันครับผม ไม้นี้นี่ทีมมหาธาตุครับเก็บแต้มเพิ่มไปอีก ต้องดูครับกี่แต้มนะ โอ้โหสี่แต้ม